โอ้โห PE หลักร้อยยังมีเลยนะครับ ถ้ากำนั้นหอยมันเยอะๆนะครับ ตัวขนาดนิ้วชี้เลยนะครับ กุ้งยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับปลาใหญ่นะครับแนะนำเลยนะครับการเลือกใช้ตะกั่วนะฮะ ถึงน้ำจะเบานะครับหรือน้ำจะแรงนะครับตะกั่วที่เลือกใช้นะฮะใน ตรงนี้คือหัวกุ้งส่วนมันสมองกุ้งส่วนต่างๆประสาทกุ้งจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเคยตกปลาหมอใช่ไหมครับสมัยเด็กๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ FC ทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องน้าแรก Fishing Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอนะครับวิธีการตกปลากระพงนะครับ หลายๆรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นลอยนะครับแบบตกบนสะพานนะฮะแนวดิ่งนะครับแล้วก็แบบแนวลาดนะครับแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็วันนี้นะครับ เรามาตามดูนะครับวิธีหลากหลายรูปแบบนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ตกปลาตามชายฝั่งได้ด้วยนะครับแนวหินนะครับตามชายฝั่งทะเลนะครับดูให้จบนะครับอย่าเลื่อนผ่านนะฮะรายละเอียดมันจะมีอยู่ในคลิปไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมจะทำเป็นทีละขั้นตอนนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของบนโต๊ะแป๊บนึงนะครับ แบบแรกนะครับ เรามาดูกันที่เรื่องทุ่นลอยก่อนนะครับสำหรับการตกปลากระพงนะครับ ตามแนวที่จะเป็นแนวซังนะครับ แนวก่ำนะครับหรือว่าแนวกองหินนะครับที่มีอุปสรรคใต้น้ำเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าเราตกตามหมายก่ำนะครับ หรือว่า หมายซังที่มันมีกองหินเยอะๆนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นสายสลิงนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยมันจะเป็นสายสลิงดำ40 ปอนด์นะครับแต่ถ้าถามผมแนะนำนะครับให้ใช้เป็นสลิงสีขาวแบบใสๆนะฮะที่หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มผูกตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดวันนี้ผมก็จะเป็นตัวเบ็ดสแตนเลสนะครับขนาด 1O นะครับ ทำไมใช้ 1O นะครับเดี๋ยวตอนเกี่ยวกุ้งจะมีเหตุผลนะครับ เริ่มผูกตัวเบ็ดเลยนะครับ การผูกตัวเบ็ดนะครับสายสลิงนะครับแล้วก็ร้อยสายเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ พับตรงตูดสายนะฮะความยาวของปลายสลิงก็ สักประมาณแค่ที่เห็นในรูปนี้พอนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ บิดสายสลิงลงมาพันนะฮะ พันไปที่ตัวเบ็ดเลยนะครับ สัก4 รอบก็พอนะครับ เหลือเฟือนะครับ แล้วก็เอาปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับลอดตูดตัวเบ็ดขึ้นนะครับ ค่อยๆดึงนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นหูหนูนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ตัวเบ็ดนะครับตัด ปลายสายออกไปหน่อยนะฮะยาวเกะกะนะครับเดี๋ยวมันจะไปมีปัญหากับกุ้งนะครับ ก็โอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัวเบ็ดแล้วก็ผูกลูกหมุนเลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับก็ ดึงเลยฮะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับ ความยาวนะครับ ที่ผมเคยใช้ตกนะครับ ตามแนวก่ำหรือแนวซังนะครับผมจะใช้อยู่แค่ประมาณ50ไม่เกิน60เซนนะครับไม่มากไปกว่านี้นะครับเพราะว่า กุ้งเนี่ยถ้ากุ้งมันตัวใหญ่นะครับมันก็จะว่ายเข้าไปพันพวกก่ำพวกอะไรต่ออะไรได้ง่ายนะครับแล้วการหยั่งน้ำเพื่อเช็คน้ำเช็คระดับความลึกนะครับมันจะทำให้ยุ่งยากด้วยนะครับ ใช้ความยาวแค่50เซนหรือ60เซนก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับ ตะกั่วที่เลือกใช้นะครับ ก็ประมาณสัก30กรัมนะครับ กะดูว่ามันถ่วงทุ่นแล้วเราเห็นนะฮะ ก็ร้อยทุ่นเข้าไปเลยนะครับ สายจากรอกนะครับแนะนำเลยนะครับถ้าการตกกระพงนะครับก่ำนะครับ หรือแนวหินนะครับที่คิดว่ามันมีอุปสรรคใต้น้ำเยอะๆนะครับ ก็ควรจะเป็นสาย PE นะครับ ขนาดแล้วแต่ จะหากันได้เลยนะครับแต่ไม่ควรต่ำฝ่า PE 5 นะครับถ้าตกตามก่ำนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับบางท่านใช้ไปยัน โอ้โห PE หลักร้อยยังมีเลยนะครับ ถ้าก่ำนั้นหอยมันเยอะๆนะครับ ร้อยลูกปัดเอาไว้ด้านบนนะครับ เพื่อทำการล็อก stopper นะครับ ส่วน stopper ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ หนังยางนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับผูกมันเข้าไปนะครับ ใส่กล่องอุปกรณ์ไว้เยอะๆนะครับหนังยางมีประโยชน์มากนะครับ ทีนี้เราก็ได้ชุด สายลอยตกปลากระพงแล้วนะครับที่เป็นทุ่นลอยนะครับ ส่วนวิธีการเกี่ยวกุ้งนะครับ แนะนำนะครับว่า กุ้งที่เราใช้นะครับ นี่นะครับ ผมจะเลือกใช้แบบ ตัวขนาดนิ้วชี้เลยนะครับ กุ้งยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับปลาใหญ่นะครับจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมว่ากุ้งใหญ่เนี่ย มันจะแข็งแรงนะครับแล้วก็ เขาจะว่ายน้ำหนีพวกปลาเล็กได้ง่ายๆนะครับ การเกี่ยวกุ้งนะเมื่อเทียบกับตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดที่ผมใช้นี่เป็นขนาด1 โอนะฮะดูนะมันไม่สมส่วนกันเลยนะครับ แต่ถ้าลักษณะที่ผมจะเกี่ยวหางนะครับในกรณีทุ่นลอยนะครับ ให้เราเกี่ยวนะครับข้อที่1นะครับข้อที่2นะครับ ข้อที่2นะฮะ ผมจะไม่เกี่ยวทะลุนะครับในกรณีตกตามก่ำนะครับ เกี่ยวติดเข้าไปที่เนื้อนะครับ นิดเดียวนะฮะแค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่ต้องให้ปลายตัวเบ็ดโผล่นะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ถ้าปลายตัวเบ็ดโผล่เนี่ยเวลากุ้งเขาว่ายเนี่ยเวลาเขาไปเกาะตามแนวก่ำที่เขาปักเอาไว้นะฮะปลายเกสรเบ็ดเนี่ยนะครับมันจะไปติดกับก่ำได้ง่ายนะครับอันนี้กรณีน้ำ ไม่แรงนะครับ ส่วนน้ำแรงนะครับ ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องไปตกนะฮะ ในก่ำหรือว่าตามแนวกองหินนะครับเข้าหินเข้ากำพันเละเทะแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดที่เป็นทุ่นลอยก็จบไปก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปไปดูการตก ตามแนวดิ่งนะครับแนวลาดบนสะพานต่อนะครับ ต่อนะครับ สำหรับอย่างที่สองนะครับคือการตกปลาแบบ ตกปลากระพงบนสะพานนะครับ ตกตามตอม่อหรือตกตามแนวดิ่งนะครับ หรือเลยนะครับตกบนเรือนะครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับ สูตรผูกสายตกกระพงตามแนวดิ่งนี่นะฮะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หรือใครที่สนใจนะครับเข้าไปดูได้นะครับในเทคนิคการตกปลา EP 1 EP 2นะครับหรือ EP 3นะครับ เข้าดูใน playlist ได้เลยนะครับผมทำเอาไว้หมดแล้วนะครับ การตกปลากระพงแนวดิ่งนะครับ เราเลือกใช้ตะกั่วนะครับ แนะนำเลยนะครับการเลือกใช้ตะกั่วนะฮะ ถึงน้ำจะเบานะครับหรือน้ำจะแรงนะครับตะกั่วที่เลือกใช้นะฮะในเคสที่ผมตกในหมายของผมนะครับ ที่ผมเลือกใช้ตัวแรกเนี่ยจะเป็นขนาด80กรัมนะครับแล้วก็ที่2นะครับก็จะเป็น100กรัมนะครับบางสถานที่ถ้าน้ำลึกมากๆเลยนะครับอาจจะต้องมีถึง หลัก120ถึง150กรัมนะครับ เหตุผลนะครับในการที่ผมเลือกใช้ตะกั่วหนักๆนะครับเวลาเราตกปลาเนี่ย สายที่เราตกแนวดิ่งเนี่ยนะครับ ทั้งปลายคันเบ็ดนะครับความยืดของสายนะครับระยะทางนะครับจากปลายคันเบ็ดถึงพื้นดินนะฮะถึงสายที่เราหย่อนลงไปเนี่ย เราไม่คะเนไม่ได้นะครับว่าแต่ละสถานที่เนี่ยว่ามันลึกขนาดไหนนะครับตะกั่วนะฮะจะเป็นตัวช่วยเซตฮุกปลานะครับ เวลาปลามันเข้าชาร์จหรือว่าเข้าฉวยเหยื่อนะครับ ส่วนเทคนิคการเกี่ยวกุ้งนะครับ ก็ ในกรณีน้ำเบานะครับตกตามสะพานตามตอม่อพวกนี้อุปสรรคจะไม่มากมายเหมือนอย่างทุ่นลอยตามก่ำอยู่แล้วนะครับก็เกี่ยวข้อที่2นะครับ ตัวเบ็ดตัวนี้เป็นตัวเบ็ดจิก 1O นะครับ เกี่ยวข้อที่2นะครับระวังอย่าให้โดนเส้นขี้กลางหลังนะครับกุ้งมันจะตายนะครับเกี่ยวร้อยปกตินะครับในกรณีน้ำเบาหรือว่าน้ำไหลไม่แรงนะครับ หรือว่าช่วงน้ำตายนะครับให้เกี่ยวแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าน้ำ ไหลแรงนะครับหรือน้ำเดินนะครับแรงไม่ถึงขนาดว่าแรงปี๊ดเลยนะฮะถ้าแรงปี๊ดก็นอนนะครับไม่ต้องตกนะครับปลามันไม่กินอยู่แล้วครับให้เกี่ยวที่กีกุ้งนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้คือหัวกุ้งส่วนมันสมองกุ้งส่วนต่างๆประสาทกุ้งจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับให้เราเกี่ยวที่กีกุ้งนะครับ จับหัวกุ้งนะฮะมันจะดีดก็ทนเจ็บเอาหน่อยนะครับ จับตัวเบ็ดอย่างนี้นะฮะแล้วค่อยๆจิกลงไปที่กีกุ้งนะครับ แล้วค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆบิดตัวเบ็ดนะครับอย่าเกี่ยวพรวดเดียวนะครับ พอเราเจาะได้แล้วปุ๊บเนี่ย ให้บิดหน้าเบ็ดไปทางด้านบนหรือด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้เกสรเบ็ดเนี่ยนะครับมันไปเบียดกีกุ้งแตกนะครับแล้วมันจะทำให้กุ้งเนี่ยหลุดได้นะครับเวลาเขาดีดหนีหรือเขาว่ายนะครับ ถ้าเราบิดได้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับบิดมาด้านหน้าก็ได้นะครับก็กดเข้าไประวังนิ้วด้วยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลากุ้งว่ายก็ จะประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการเกี่ยวกุ้งแล้วก็ดูช่วงกระแสน้ำว่าไหลแรงไหลเบาแค่ไหนนะครับ การเช็ค น้ำนะครับมันมีประโยชน์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงน้ำขึ้นหรือน้ำลงนะฮะ มีผลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับข้างขึ้นข้างแรมนะครับเราตกปลาเขตน้ำเค็มนะครับหรือตกปลาทะเลนะครับ ก็ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ ตะกั่วนะครับสำคัญมากนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้เป็นเคล็ดไม่ลับนะครับนำมาเสนอและเผยแพร่ต่อสำหรับผู้ที่รักการตกปลากระพงหรือรักการตกปลาทะเลแนวนี้นะครับ ตัวอย่างที่3นะครับ เป็นการตกปลากระพงนะครับจากบนฝั่งที่ตีได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นสายที่ผมได้ผูกเอาไว้แล้วนะครับ ไปดูได้เลยนะครับใน EP 7 นะครับ ในเทคนิคตกปลานะครับเข้าดูใน playlist EP 7 นะครับก็จะเป็นสายตกกระพงแบบเรายืนตีออกจากฝั่งนะครับ จะแนะนำอยู่นิดนึงนะฮะในเทคนิคการผูกสายนะครับสายที่เราผูกจากตัวเบ็ดเนี่ยผมได้เคยบอกเอาไว้แล้วนะครับใน EP 7 นะครับว่าความยาวไม่ควรเกินนะครับ 40-50 เซนนะครับ ส่วน สายที่ผูกตะกั่วนะครับ เราสามารถปรับความยาวได้นะครับในหมายแต่ละที่ที่ท่านผู้ชมหรือพี่ๆน้าๆน้องๆอยู่ในสถานที่นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนนะครับ ความยาวตัวนี้เราสามารถปรับให้ยาวได้ระยะเป็น1เมตรหรือ2เมตรได้เลยนะครับแล้วแต่ความยาวของเบ็ดที่ทุกๆท่านใช้นะครับ เบ็ดยาว10ฟุตนะครับตกเซิร์ฟชายฝั่งนะครับ หรือ เบ็ดยาวๆคันเบ็ดยาวๆมากๆนะครับแนะนำให้ใช้สายตัวนี้นะครับให้ยาวเลยนะครับ2เมตรก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่า เราตีแนวลาดนะครับยิ่งลาดเท่าไหร่องศาจากปลายคันเบ็ดถึงตะกั่วก็ยิ่งลาดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมใช้นะฮะ ในหมายที่1มีหินเยอะนะครับ2อุปสรรคใต้น้ำมากมายนะครับเสี่ยงต่อการขาดของตัวเบ็ดและเสี่ยงต่อการมองไม่เห็นของปลาล่าเหยื่อทุกชนิดที่จะเข้ามากินนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ จะเป็นโฟมนะครับ โฟมรองเท้านะฮะรองเท้าที่เขาไม่ใช้แล้วนะฮะเป็นสีดำได้ยิ่งดีนะครับแนะนำว่าเป็นสีดำได้ยิ่งดีนะครับอันนี้ผมก็เก็บได้มาจากข้างทางนะครับขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ เราให้เป็นรูปทรงนะครับยาวประมาณสัก5เซนนะครับขอ5เซนเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยพยุงได้เยอะนะครับ ตามจินตนาการเลยนะครับเราให้มันเป็นทรงกระบอกนะครับ เราก็ผ่าทุ่นเอาไว้นะครับ เคยตกปลาหมอใช่ไหมครับสมัยเด็กๆเทคนิคเดียวกันเลยครับ พอเราผ่าเสร็จปุ๊บเราก็ฝังสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาสาย N ก็ได้นะครับหรือสาย PE ก็ได้นะครับ แบบเดียวกับที่เราตกปลาหมอตอนเด็กๆนะครับ อันนี้มันก็เป็นเทคนิคบ้าๆบอๆของผมเองแหละนะครับที่ คิดขึ้นมาแบบ ง่ายๆนะฮะ ตามจินตนาการนะครับ ผูกมัดเข้าไปให้แน่นๆเลยนะครับ ครับเมื่อเราผูกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตะกั่วที่ แนะนำให้ใช้นะครับในการตกแบบตีสายนะครับ ก็ลูกหนึ่งสักประมาณ50กรัมหรือ60กรัมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับอย่าหนักไปกว่านั้นนะครับเพราะเราจะตีทำระยะไม่ได้นะฮะ ก็ พอเราผูกตะกั่วนะครับ เราก็ร้อยตะกั่วเข้าไปเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตะกั่วจะอยู่ที่พื้นนะครับ ส่วนตรงลูกหมุนนี่เราก็ไปผูกที่รอกนะครับ ทุ่นอันนี้นะครับ ถ้าดูกันแบบง่ายๆนะฮะ ถ้าอยู่กับพื้นนะครับทุ่นตัวนี้จะช่วยพยุงนะครับ ให้ตัวเหยื่อเนี่ยตัวกุ้งเนี่ยลอยขึ้นสูงจากพื้นที่มันมีอุปสรรคใต้น้ำนะครับเยอะๆนะครับเช่นหินนะฮะ หรือกิ่งไม้หรือตอไม้นะครับการเกี่ยวกุ้งก็เหมือนกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างเลยนะฮะ ถ้าเบ็ดเราตัวเล็กแล้วกุ้งเราตัวใหญ่นะครับแนะนำให้เกี่ยวข้อที่3นะครับในกรณีน้ำไม่แรงนะครับ เกี่ยวที่เนื้อกุ้งนะฮะจิกลงไปใต้ท้องเขานิดเดียวนะครับ เราบิดออกด้านข้างเลยนะครับข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะจะซ้ายจะขวาก็ได้ระวังอย่าให้โดนเส้นขี้นะครับ ขยับมาเกี่ยวที่ข้อที่3นะครับ ถ้ากรณีน้ำไม่แรงนะครับ ส่วนกรณีถ้าสมมุติว่าน้ำไหลแรงนะครับน้ำไหลเชี่ยวนะครับเกี่ยวที่กีกุ้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ตีสายออกไปได้เลย ส่วนตัวทุ่นที่ทำเอาไว้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยพยุงไม่ให้มันติดอุปสรรคใต้น้ำนะครับ ส่วน หลายๆท่านนะครับFC ผมหลายๆคนนะครับที่ถามมาว่าผมใช้สายในรอกเป็นอะไรนะครับ คือสายในรอกผมก็คือเอ็นธรรมดานี่แหละนะฮะ ผมไม่ได้ใช้สาย PE หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับหนึ่งนะฮะผมตกงานน้ำเค็มมันดูแลรักษายากนะครับก็ใช้สายเอ็นเนี่ยนะครับประสบการณ์จากที่ผมใช้สายเอ็นมาถ้าไม่ติดหินติดตอกรณีติดปลานะครับ ก็ ไม่เคยขาดนะครับ ก็สายเอ็นที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะมีขนาดตั้งแต่20 25 ปอนด์นะครับเต็มที่ผมก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับไม่เคยโดดไปถึง30 ปอนด์สักทีนะฮะ ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้เทคนิคที่ผมใช้แล้วก็มาบอกให้ FC ทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับดูและฟัง กันอย่างละเอียดนะครับหวังว่า เทปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับที่รักในการตกปลากระพงหรือตกปลาทะเลนะครับ หรือรักการตกปลาชายฝั่งทุกๆคนนะครับ ได้นำเอาไปใช้นะครับและก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จในการล่านะครับในการตกปลากระพงนะครับ เราตกปลา เพื่อความรักเพื่อความสุขนะครับเราไม่ได้ตกเป็นเชิงพาณิชย์เราไม่ได้ทำการประมงนะครับ แต่ละรอบวันนะครับ ฝ่าเราจะได้ปลาสักตัวนะครับ ต้องตากแดดตากลมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะปลากินตัวหนึ่งมันก็มีความสุขแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามและก็ยอดดูทั้งหลายนะครับที่ตอนนี้ก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับถ้าผมมีเทคนิคดีๆที่ทดลองใช้แล้วมันได้ผลและนำเสนอได้นะครับผมก็จะมาบอกทุกๆท่านนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตกปลากันมีความสุขตลอดไปนะครับกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับลาไปก่อนครับแล้วเทปหน้าเจอกันใหม่ครับผม